สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Maayisme นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับเมืองไทย
เย้
เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่ gate กันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเวลาตีห้า แล้วเราก็หิวมาก เราก็เลยซื้อ Panda Express มากินหน้า gate นะคะ ไปกันค่ะ นี่เราถึงที่ gate แล้ว gate สามสิบสามนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ บนเครื่องนะคะกำลังจะบินไปที่ แอล เอ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเรากำลังจะออกไปจากที่นี่ ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ เราก็หาที่รอบนไป ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินหรือว่าหาที่นั่งนะคะ โอเซ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ gate ร้อยสามสิบ แต่จริงๆแล้วเราคือยังไม่มี gate เพราะว่าเราแบบ ไกลสุดฟ้า เจ็ดโมงเช้า อยู่นี่เราก็เลยจะไปหาอะไรกันกินก่อนนะคะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น duty free นะคะ duty free ก็จะมี K ทู Chanel Tell me funny story.
There was this girl that I know, right? She is very pretty, very driven, but at the same time,
But <laughs>
but she can be a little bit demanding.
in a good way, yeah, I agree.
<laughs> Some take it as a good way, some people take it as a bad way. It depends.
Who take it as the bad way?
I don't know.
Could be you.
Depends, right? It depends on the situation.
Mm. <laughs> Do.
<laughs>
<laughs>
Mm, Not every situation is the same. You have to treat them all differently.
Low. So what flight are we going next? Okay, where's the destination?
We're going to Hong Kong before we go to Bangkok. I got the beef.
And I got barbecue chicken with eh.
หลังจากเอ่อ fifteen hours flight นะคะ เราลงจากเครื่องมาก็จะเป็นอย่างสภาพอย่างนี้นะคะ ที่
Hold on, let me check.
เหนื่อยมาก แล้วก็เหมือนจะตายเลย เราอยากพักร่างมากแล้วก็
You need this up? You gonna fall asleep right now?
เออ
You are?
No อยากจะถอดดวงวิญญาณไป พักแล้วก็ให้ร่างเดินทางต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเหนื่อยสายตัวแทบขาดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง How you feeling?
Good.
Good. Good.
I just need to stretch out. <laughs>
ตอนนี้ทั้งปวดขี้ทั้งอยากเข้าห้องน้ำทั้งอะไร โอ๊ย หลายอย่างไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเมืองไทยแล้วนะคะ เย้ Welcome to Bangkok baby ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋า
Yeah.
แล้วก็จะไปโรงแรมกันแล้วค่ะ บาย.